เขายิ้มน่ารักมากเลย ชอบคนที่ยิ้มเห็นแล้วยิ้มอ่ะ น่ารักอ่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่จุ๊บอยู่กับเราก่อนบนเวทีนะครับ ขอเรียนเชิญทีม Breeze Thailand ครับ ขึ้นถ่ายภาพร่วมกับพี่จุ๊บนะครับ และน้องเจมีไนน์เลยนะครับ เรียนเชิญทีม Breeze Thailand บายบายหน่อยครับ กล้องวิดีโอนะครับอ่ะอีกครั้งหนึ่งจ้า โอเคครับ บายบาย หอมสดชื่นครับ โอเค
นี่น่ารัก เฮ้ยน่ารัก เออ น่ารักอ่ะ เออน่ารักมากเลย สวย มึงถ่ายเองก็ได้ไม่ต้องไปมองในกล้องเขา มึงก็แหละพัก น่ารัก อยู่ดีเหมือนกันนะเขาไม่มีกล้อง ยืนแบบอุ้ยหล่อ แค่นี้แหละไม่ต้องถ่ายรูป จะถ่ายอะไร
ขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับ ทีม Home Care Thailand ครับ ทีม Home Care Thailand นะครับ เชิญถ่ายภาพบนเวทีเลยนะครับ
แต่ไม่มองหน้านะได้อยู่เพราะว่าสูงไงสูงสูงสูงกดได้ เพลงของพี่เจฟคืออะไรนะอะไร พรุ่งนี้คือเมื่อวานอะไรนั่นอะเพลงอะไรอะกูไม่รู้
ขอบคุณทุกท่านนะครับ เชิญทุกท่านลงจากเวทีพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอเจมีไนน์อยู่กับเราก่อนบนเวทีนะครับ โอเคเดี๋ยวอีกช็อตหนึ่งนะครับ โอเค Bye bye หน่อยครับ bye bye ทุกคนครับหอมครับทุกคนหอม bye bye โอเคขอบคุณทุกท่านบนเวทีนะครับเดี๋ยวเจมีไนน์อยู่กับเราก่อนบนเวทีนะครับเดี๋ยวจะถ่าย เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเตรียมตัวนะจ๊ะเราจะวีฟี่กันด้วยจ้าเตรียมตัวเลยเห็นทุกคนอย่างแน่นอนเดี๋ยวขอเจมีไนน์ถ่ายเดี่ยวก่อนหนึ่งกลุ่ม โอเคปังปึ้มไหมปึ้มไหมปึ้ม อึ้มไหม โซะไหม สุดๆ หล่อมากอ่ะ หล่อจังเลยครับ เอาเรามาวีฟี่กันหน่อยดีกว่าทุกคนจ้าเชิญตากล้องบนเวทีเลยนะครับ